เอาละสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้เรามาอยู่ด้วยกันกับเกมบาสเกตบอลนองเลือด แค่ชื่อก็ไม่น่าเล่นแล้วอะโอ้โหกดปิดตอนนี้ทันไหม แต่เอาว่าสายบาสเกตบอลอย่างเราเนี่ยจะพลาดได้ไงทุกคน ไปลองกดสตาร์ทกัน Let's go เล่นใหญ่เพื่อ มาแล้วเปิดมาอ้าว เกมบาสเกตบอลแล้วทำไมมันมาตื่นในห้องนอนล่ะเนี่ย ไหนอะไรอะข้างนอกหน้าต่างเหรอ โอ้โหแล้วมองเหมือนจะเห็นสนามบาสไกลๆแล้วนี่อะไร คนเราจะมี หลอดทดลองอยู่ใน ห้องนอนงั้นเหรอทุกคน โอ้ตกไม่แตกด้วย วิอะไรอะ แอปเปิลเขียว กินได้บ่วะอุ๊ยตก อุ๊ย <laughs> แล้วกินได้เฉย เสียงกินอะควับ ควับ กระสัวกระสากระสัวกระสาโอ้ ประตูตีหน้าแล้วตรงนี้มีเบเกอร์ด้วยทุกคน ปิดไฟได้โหไฟดวงเดียวของเรามันสว่างขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะปิดประตูด้วยจะออกจากบ้านอุ๊ยไปเล่นบาสกันเถอะลูกบาสลอยเหมือนว่าจะมีพลังงานบางอย่างนะครับที่ทำให้ลูกบาสลอยได้อยู่ตรงนี้แล้วสกอร์เท่ากับ0คือไงเราต้องโยนให้ลงห่วงโอ้มา ง่ายๆบอกเลย easy นี่แน่โอ้โหลูกแรกก็ลงมาแล้วบอกเลยนะคะว่านักกีฬาบาสเกตบอลเก่า <laughs> โมได้ไหมเนี่ยไม่ได้เล่นนานมากนี่แน่ลงครับโอ้โหบอกเลยว่า easy 3แต้มยังได้เลยจังหวะเนี้ย วิอะไรผ่านไปแวบๆ <laughs> มา3แต้ม เฮ้อ ชาร์จอุ๊ยเอาไม่ถึง เหมือนอะไรแบบๆเหมือนเราอยู่บาสเกตบอลสนามติดกับถนนปะรถวิ่งผ่านมาเชื่อ ลงครับทุกคนโอ้โหบอกเลยไม่ยากเท่าไหร่ บาสเกตบอลน้องเลือกยังไงเนี่ยคือให้มาชูตบาสเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย ready go เต็มแรงบอกเลยว่าเต็มแรงหมุนลงห่วงขนาดนี้ easy ครับมายืนจุดนี้แล้วชาร์จปิ้ว <laughs> นี่คือเสียงยิงบาสเกตบอลนะทุกคน ยิงบาสเกตบอลดังปิ้ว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  ปิ้ว โอ้ย อะไรครับเนี่ยถ้ามันจะง่ายขนาดนี้อะนะ มันจะนองเลือดได้ยังไงปิ้ว ลงทุกลูกเจอ ไฟบาสเกตบอล หายไปไหนอะวิแล้วนั่นอะไรอะ นั่นวิ เชี่ยละ ใครมาแอบดูเราทุกคน ไม่นะ เฮ้ยแล้วลูกบาสเกตบอลเราไปไหนอะ เอ้ยโอ้แล้วมีรอยเท้าแดงๆแบบเชิญชวนจัดๆไม่ไปก็ไม่ได้ด้วย โอ้โหนี่ไงนองเลือด แสดงเลย ต้นไม้โคตรหลอนแล้วอะไรอะอุโมงค์อุ้ยนี่ไงก็โอ้ ชี อุ้ยไอ เชื้อเชิญจัดไม่ไปได้ไหมครับเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยโหแล้วมืดมากไม่อุ้ย เฮีย อะไรอะ อย่าไปทัก อย่าไปทัก เดี๋ยวนี้ไง มึงจะไปไหนนักหนาแล้วมาให้เก็บก่อนนะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหแล้ว กลับบ้านแล้วลูกบาสซื้อใหม่ได้ไหมเนี่ยลูกไม่กี่บาท แม่ครับ ผมทำลูกบาสหาย ซื้อใหม่ได้ไหมไม่อยากได้แล้ว เราเชื้อเชิญนะมันยังให้เดินต่อไปอะไรอ่ะมีลูกศรหรือตัวเลขอะไรอ่ะนี่ไงได้ลูกบาสแล้ว แล้วมีตัวเลขอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นเลข6เลข7เลข9มันอยู่นั่นไง อย่าไปทัก หายไปแล้วหายไปแล้วชิบหายแล้วชิบหายอยู่มีเลข8เลข8เลข9อะไรเนี่ยคืออะไรลูกศรทางกลับบ้าน แม่จ๋า กลับทางไหน ทางออกหาทางออกเราต้องมีสติเราต้องมีสติทางออกคืออยู่ทางเข้าทางเข้าคือทางออกทางหยออก <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วจ้า มาลีทิ้งแค่เธอดีตาตุงตวงตาตุงตวงทางออกอยู่ไส ฮัลโหล อย่าเด้ออย่าตามมาเด้อมันต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างแหละเข้ามาทางไหนก็ต้องออกทางนั้นนี่ไงทุกคนเราเจอแล้ว เจอแล้วตรงกลับบ้านเลยนะกลับบ้าน อุ้ยแล้วไฟมาพอดีนะ ทำเป็นรู้การรู้งานอุ้ยแล้วคือมีจุดแดงๆอะไรอยู่ที่สนามบาสทุกคนอย่าบอกนะว่าโอ้โหต้อง บ้านก็เข้าไม่ได้อีกต้องเอาบาสมาวางไว้ตรงนี้โอ้โห แม่งเอ๋ย go home ไม่บอกก็กลับอยู่แล้วครับผมไอตัวเมื่อกี้มันจะตามเรามาเพราะว่ามันอยู่ข้างอยู่ข้างล่างอยู่บ้านเราเองอะทุกคนฮะ เฮ้ บ้านตัวเองแท้ๆเลขอะไรวะเมื่อกี้เลขเมื่อกี้แน่เลยที่มันมีอยู่ในอุโมงค์มีเลข7เลข6เลขอะไรวะเลข9ใช่ปะเลข8เลข9 ใช่ปะวะ อุ๊ย นี่ไงล็อกไม่ใช่ เลข7แล้วเราก็เห็นมีเลข6เลข8เลข9นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วหรือนี่อะไรอ่ะ มีโน้ตด้วย ทุกคน Don't look door Don't look door ห้ามมองประตูโอ้โหแล้วต้องไปปิด ใครมันทำคัดเอาไฟลงมาอย่างนี้วะอ้ายบอกว่าห้ามมองแต่จะไปปิดประตู ก็บอกว่าห้ามดู โอสมา โอ้โห ก็จะปิดประตูไง